หวัดดี
หวัดดี
แปลกจัง แค่ได้เห็นหน้ากับได้ยินเสียงของเขา ฉันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก ราวกับเมื่อคืนไม่มีเรื่องให้หนักใจเลย ถึงจะเป็นหน้าตาที่ดูมูทู่กับเสียงบูดๆก็เถอะ
ผักชีติดฟัน น่าเกลียดชะมัด
อุ๊บ ผักชีติดฟันงั้นเหรอ น่าอับอายชะมัด เมื่อเช้า ฉันกินขนมปังปิ้งกับน้ำผลไม้นี่ ผักชีจะมาติดฟันได้ยังไง
เชื่อจริงด้วยแฮะ โง่จริงๆ
ดูกิฟซ่า เธอคิดยังไงถึงบอกให้ฉันรักผู้ชายคนนี้ รู้สึกว่าหนทางจะมืดมิดลงเรื่อยๆแล้วนะ นี่ ฉันสงสัยมานานแล้วนะ ว่านายมาโรงเรียนทำไม สมุดหนังสือก็ไม่เอามา
ฉันอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้ เขียนไม่ได้ด้วย
ฉันรู้แล้วว่านายอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่ามาเรียนแบบนี้จะจบได้ยังไง ทำไมนายไม่ไปเรียนโรงเรียนนานาชาติล่ะ
ไม่จำเป็นหรอก ไอ้วี ไอ้พาสต้า พิงกี้ยังเรียนได้เลย ทำไมฉันเรียนไม่ได้
พวกเขาไม่ได้อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออก แล้วก็เขียนภาษาไทยไม่ได้เหมือนนายนี่
ใครบอก
หมายความว่าพวกนายสี่คนไม่มีใครเรียนภาษาไทยได้เลยเหรอ
ไอ้วีกับพิซซ่าเขียนได้นะ แต่ฉันกับไอ้ต้าเขียนไม่ได้
เอ๊ะ แล้วเอาหนังสือของฉันไปเขียนอะไรของนายเนี่ย แล้วนายมาอยู่เมืองไทยตั้งปีกว่า ไม่คิดจะหัดเขียนบ้างเลยเหรอ
เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันมาอยู่เมืองไทยปีกว่าแล้ว
ฉันอ่านประวัติของนายไง แต่จะตอบอย่างนี้คงไม่เข้าท่าแฮะ ฉันรู้มาจากนุ่มนิ่มอีกทีน่ะ
อ๋อ
แล้วก่อนมาเมืองไทยพวกนายเคยอยู่เยอรมันใช่ไหม
อืม
งั้นนายก็ต้องเล่นไอซ์สเก็ตเป็นนะสิ
ทำไมต้องทำเสียงตื่นเต้น แค่ไอซ์สเก็ต
ก็มันเจ๋งดีนี่นา นายเล่นไอซ์ฮอกกี้ด้วยหรือเปล่า
เล่นสิ เด็กผู้ชายที่นั่นเล่นไอซ์ฮอกกี้กันทั้งนั้นแหละ ฉัน ไอ้วี ไอ้ต้า เคยอยู่ทีมโรงเรียนด้วย
ว้าว
ให้ตายเถอะ ทำไมเธอต้องตื่นเต้นด้วย ทำอย่างกับไม่เคยรู้จักคนเล่นไอซ์ฮอกกี้อย่างนั้นแหละ
แหม ก็ฉันไม่ได้เกิดที่เมืองนอกอย่างพวกนายนี่ยะ ก็ไม่เคยนะสิ ที่นี่เมืองไทยนะ แค่ลานสเก็ตก็หายากแล้ว
แสดงว่าเธอไม่เคยเล่นไอซ์สเก็ตล่ะสิ
ก็ไม่เคย
ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ไปเล่นไอซ์สเก็ตกัน
นายว่ายังไงนะ
เธอก็ได้ยินแล้วนี่ ยายโง่
ฉันเล่นไม่เป็น ฉัน ไม่
เธอกล้าปฏิเสธเหรอ
โธ่ ไอ้คนเผด็จการเอ้ย สักวันฉันจะชวนนายไปกินส้มตำแซ่บๆบ้าง คอยดูเถอะ คือฉันขอกลับบ้านก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ไปทำไม
ไปเอาเสื้อกันหนาว แล้วฉันก็ต้องโทรบอกน้องสาวฉันด้วยว่าจะกลับค่ำ เยนั่นอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ อย่างน้อยฉันจะได้หาคนมาอยู่เป็นเพื่อนยังไงล่ะ
เธอมีน้องสาวด้วยเหรอ ชวนไปด้วยกันก็ได้นี่
จ้างฉันก็ไม่เอายายนั่นไปด้วยหรอก อ้อ ยายนั่นเรียนที่อื่นกว่าจะกลับมาถึงบ้านคงอีกราวๆชั่วโมงนึง
ถ้างั้นฉันขับไปบ้านเธอก็ได้นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านฉันอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวฉันมาแป๊บเดียว นายรออยู่ตรงนี้แหละ
ถ้าช้าเกิน10 นาที ฉันฆ่าเธอแน่
ฉันเอาประวัติยายจอมโหดมาให้นาย
ยังจำได้อยู่เหรอ ว่าเธอเคยตกลงอะไรกับฉันเอาไว้
ระวังด้วยล่ะ มือโสโครกของฉันจับมันแล้ว อย่าลืมไปล้างมือด้วยนะ
นี่
อะไรของนาย
อย่าคบกับมาร์ค
นายว่าไงนะ
อย่าคบกับมัน
ทำไมฉันจะคบกับเขาไม่ได้
เพราะมันจะทำให้ฉันยุ่งยากไปด้วย
มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลยสักนิด
เกี่ยวทุกอย่าง
ให้ตายเถอะ ฉันจะคบกับใครมันก็ไม่ใช่เรื่องของนายซะหน่อย
เรื่องของเธอกับเรื่องของฉันมันเป็นเรื่องเดียวกัน
นายหมายความว่ายังไง
มาร์คมีศัตรูเยอะแยะมากมาย ถ้าเธอคบกับมัน เธอก็จะตกเป็นเป้าหมายอันตรายอันดับแรกของพวกมัน
แล้วไงเล่า
ฉันเคยบอกว่าฉันจะดูแลเธอ ถ้าพวกนั้นโจมตีเธอ ก็เท่ากับว่าฉันมีเรื่องยุ่งยากด้วย เข้าใจหรือยัง
พวกนั้นรวมนายไปด้วยใช่หรือเปล่าล่ะ
ให้ตายสิ อย่าบอกนะว่าเธอชอบมันไปแล้ว
ฉันขอยืนยันอีกครั้งนะว่าฉันชอบใครมันก็ไม่ใช่เรื่องของนาย
ฉันก็ขอยืนยันอีกครั้งว่ามันเป็นเรื่องของฉันด้วย เธอจะคบกับใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ไอ้มาร์ค
นายไม่คิดจะแคร์ว่าฉันจะเป็นยังไงตอนที่ฉันไปท้าทายยายจอมโหด แล้วทำไมฉันจะต้องแคร์ด้วยว่านายจะเจอเรื่องยุ่งยาก เพราะศัตรูของมาร์คตามล่าฉัน
เธอนี่โง่จริงๆเลย แค่นี้ก็ดูไม่ออกหรือไงว่าหมอนั่นพยายามทำลายเธอ
นายพูดอะไรน่ะ
มาร์ครู้ว่ามันมีศัตรูเท่าไหร่ รู้จะเป็นยังไงถ้ามันมีความรัก รู้ว่าคนรักของมันจะต้องโดนอะไรบ้าง ถ้าศัตรูของมันรู้ ถ้าใครก็ตามต้องการให้คนรักของตัวเองปลอดภัย ใครคนนั้นไม่มีทางประกาศตัวหรอกว่าตัวเองมีคนรักแล้ว เธอไม่สงสัยเหรอว่าทำไมมันถึงได้รักเธอรวดเร็วปุ๊บปั๊บขนาดนั้น หมอนั่นเกลียดผู้หญิงจะตาย มันไม่ยอมมีความรักง่ายๆหรอก และอีกอย่าง
พอ ฉันมีคำถาม
ว่ามา
สำหรับพวกผู้ชายอย่างนาย คิดมาร์คคืออะไร มีอย่างหนึ่งที่ฉันจำไว้ขึ้นใจเสมอ หลังจากที่เคยลืมมันไปแล้วครั้งหนึ่ง อัศวินแห่งคริสเตียน เป็นศัตรูคนสำคัญของนักสู้อันดับหนึ่งของเซนสคูล เต็น ถ้านายจะพยายามทำลายเขาโดยใช้ฉันแล้วก็เราได้เห็นดีกันแน่
แน่มาก
แน่นอนสิ
อยากรู้นักว่าดีของเธอมันจะเป็นยังไง
นายพาฉันมาด้วย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
เฮ้ย มึงว่าเหี้ยมังกือมันอดหลับอดนอนที่ไหนมาวะ เออว่ะไอวี กูก็สงสัย คงโทรคุยกับพิงกี้สะดึกสิท่าเมื่อคืน ไงเต้น เออ ไฮหมวย ไฮเจอกันอีกแล้ว I miss you จังเลย
ขอบคุณนะพ่อผมทอง แต่ฉันไม่ได้คิดถึงนายเลยสักนิด
เฮ้ย เธอเป็นเลดี้ของเต็นแล้วเหรอ
ไม่ใช่
แปลกจัง มันไม่เคยพาผู้หญิงมาที่ห้องแกนี่ ใช่ไหม เต็นไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงเท่าไหร่ ขนาดยายพิงกี้ยังเมินเลย ฉันไม่ได้ว่าอะไรพิงกี้ของแกหรอกน่า นอนต่อไป ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแกนี่ ตกลงยายนี่เป็นเลดี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร พวกแกได้ยินข่าวของไอ้มาร์คหรือเปล่า นี่แหละ ผู้หญิงที่ไอ้นั่นเลือก เหนือความคาดหมาย แกเลยพาหมวยมาที่นี่เหรอ อืม ขอยืมห้องแกหน่อยนะ เดี๋ยวนะ แกจะเอาห้องฉันไปทำอะไร